นี่ใครเวลาเขาร้อนเขาแดดเริ่มมาแล้วนะคะ ไม่ใช่แม้แต่ว่าเรา
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เร่งดูด้วยนะครับในการจัด
เราจะเป็นข้าราชการที่ดี นำประเทศไทยให้ปลอดคอร์รัปชัน
คนที่เป็นสัญลักษณ์นะคะทำมือเป็นสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ รวมถึงตัวอักษรที่
เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี
และตอนนี้ขอทุกท่านได้ปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ ท่าน
ท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ค่ะ
ที่จะเห็นประเทศไทย เจริญพัฒนาอย่างพอเพียง เที่ยงตรงมารวมกันอยู่เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็เพื่อจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ปีนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่ง จากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มาเป็นประธานเปิดงาน
ปฏิบัติงานนอกสถานที่ในวันแรก แล้วก็รู้สึกเขินๆอยู่เหมือนกันท่านเรียกผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็ยังไม่รู้สึกว่าผมเป็นเลยนะฮะ คือมันเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนอยู่แล้วนะครับ ในการทำหน้าที่ในขณะนี้ เรียนท่านประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะครับ ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวง ท่านอัยการสูงสุด ท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสุภาพบุรุษที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานวันต่อต้านคอร์รัปชัน 2557 Hand in Hand ปฏิรูปการต่อสู้เพื่อชัยชนะอย่างยั่งยืน ปีนี้อย่างที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นปีแห่งการปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งทั้งรัฐบาลและคสช.ก็ได้ให้ความสำคัญ และกำหนดให้การแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้นอยู่ในทุกหัวข้อของการปฏิรูปนะครับ ตลอดจนให้มีมาตรการป้องกันแก้ไข ปัญหาการทุจริตมิชอบออกมา บังคับใช้ให้ได้โดยเร็วและยั่งยืน ทั้งหมดต้องเริ่มจากตัวเราเองทุกคนนะครับ คนไทยทุกคนต้องเริ่ม โดยการปลุกจิตสำนึกในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม สุดท้ายนี้ แม้วันนี้พูดยังไม่หายมันเลย แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ ท่านได้ต่อสู้ได้ สร้างแผ่นดินนี้ไว้ให้กับลูกหลานคนไทย วันนี้โลกมีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมต่างๆ เราต้องกลับเข้ามาสู่การเป็นวัฒนธรรม ของคนไทยนะครับ ที่ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พวกเราทุกคนในนามของ รัฐบาลในนามของคสช.
ขอให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะทำทุกอย่าง ให้ดีที่สุด ในการที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นก้าวหน้าหลุดพ้นจากวงจรต่างๆหลุดพ้นจากการทุจริตผิดกฎหมายคอร์รัปชันทุกอย่างให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
จับมือขวาทับมือเท้าขวา ครับนี่ก็คือสัญลักษณ์ของการ